บางครั้งได้มีโอกาสมาวัดบางปงในขณะนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ที่มาหน้าอุโบสถวัดบางปง จะขอเข้าไปตามผมเข้าไปในขณะนี้นะครับ ชมให้จบคลิปนะครับ ขอบคุณครับผมผมจะพาท่านเข้าไปหน้าอุโบสถวัดบางปงในขณะนี้นะครับผมมาหน้าอุโบสถแล้ววัดบางปง จะไปขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หน้าอุโบสถ ก่อนที่จะเข้าไปในอุโบสถ มาขอพรนะประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผมผมก็มาพาท่านเข้าไปในอุโบสถวัดบางปงในขณะนี้ ผมจะพาเข้าไปในอุโบสถวัดบางปงแล้วนะครับ ในขณะนี้จะพาเข้าไปขอพร องค์หลวงพ่อพุทธชินราช ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผมวิหารอายุ100กว่าปีของวัดบางปงในขณะนี้พาท่านเข้าไปเที่ยวชมวัดบางปงในขณะนี้ขอบคุณครับผม หลังเก่าของวัดบางปงในขณะนี้นี้พาท่านเข้าไปในอุโบสถหลังเก่า อายุ100กว่าปี วัดบางปงจะพาท่านไปสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชิญรับชมในขณะนี้นะครับ ขอบคุณครับผมงั้นจะช่วยกดไลค์กดนะครับและจะพาท่านเข้าไป ในอุโบสถวัดบางปงอดีตอุโบสถ แล้วก็มีรอย พระเคราะห์ตัวเอง ลอยเทียนนะครับ ขอให้มีประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหล ขอบคุณครับผม อาจจะไปขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวัดบางปงนะครับ ในขณะนี้จะพาท่านเข้าไปในอุโบสถหลังเก่า ตอนนี้เป็นพระวิหาร อายุ 100 กว่าปี ในขณะนี้ ขอบคุณครับผม จะไปขอพรองค์สมเด็จพระสัมมา ไม่ องค์อดีตเจ้าอาวาสของวัดบางปงแต่ละรูป จะมาขอพรให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทท่า ขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่า ขอบคุณครับผม ของวัดบางปงในขณะนี้ มีท้าวเวสสุวรรณสององค์อยู่ข้างหน้า จะมาขอพรให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่า ขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณ ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่า ขอบคุณครับผม และจะไปขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระวิหาร ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่า ขอบคุณครับผม พาท่านเข้าไปในพระวิหาร หรือมณฑปของวัดบางปงในขณะนี้ จะพาท่านไปพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่า ขอบคุณครับผม เจดีย์วัดบางปงในขณะนี้ เดี๋ยวจะพาท่านขึ้นเข้าไปวิหารของวัดบางปง จะพาท่านไปขอพร สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็พระเกจิชื่อดังทั้งหมดของวัดบางปง รวมพระเกจิชื่อดังในประเทศไทยทั้งหมด ให้ท่านมาขอพรหน้าพระศิวลี พระศิวลี ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทท่า ขอบคุณครับผม พระมหาเจดีย์วัดบางปงในขณะนี้ นี่พาท่านเข้าไปข้างใน จะไปขอพรให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม มหาเจดีย์วัดบางปงในขณะนี้ จะไปขอพรให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเทท่าขอบคุณครับผม บางปงแล้วนะครับ ในขณะนี้ จะมาขอพร ให้ท่านประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเทท่าขอบคุณครับผม และก็จะไปขอพรพระประจำวันเกิด ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปในน้ำเทท่าขอบคุณครับผม และก็ถวายสังฆทานให้แก่ปู่ย่าตายายสรรพสัตว์น้อยใหญ่ พ่อแม่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาแล้วขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาแล้วขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อพระใจวัดบางปง ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระศิวลี ไม่ ไอ้ไข่ ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรแป๊ะยิ้ม ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระประจำวันเกิด ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระพิฆเนศ ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม และก็มาขอพรพระราหู ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมาขอบคุณครับผม จะไปขอพรเจ้าแม่กวนอิมลอยเสี่ยงเทียน ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมาขอบคุณครับผม ชั้น 2ของพระมหาเจดีย์ จะไปพาท่านขึ้นไปในองค์เจดีย์ จะพาท่านขึ้นไปชั้น 2ก่อนนะครับ ในขณะนี้ ช่วยกดไลค์ไม่ใช่กดขอให้ตามผมมาติดตามชมให้ได้ชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับผม ของวัดบางปงแล้วในขณะนี้ จะไปขอพรพระเกจิของวัดบางปงแม่พระเกจิของแต่ละภาคของที่สถิตสถานที่วัดบางปงทั้งหมดในขณะนี้ ขอบคุณครับผมและเดี๋ยวผมขอพรแม่ปู่พ่อปู่แม่ย่าให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมาขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรกุมารไอ้ไข่ ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมาขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อชินราชให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมาขอบคุณครับผมพระเกจิชื่อดังแต่ละภาคของวัดบางปง ที่วัดบางปงทำไว้ จะมาขอพรให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม มาขอพรพระชัยมงคลให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม ในข้างในวัดบางปงในขณะนี้ จะไปขอพรรอยพุทธบาทให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระอาจารย์วันเกิด พระมหาเจดีย์ทั้งหมดให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อโสธรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม ที่ประดิษฐานของวัดบางปงอีกที่หนึ่ง เป็นชั้น 3 ของวัดบางปงในขณะนี้ จะไปขอพรสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานและการเงิน จะไปขอพร อ๋อ ชั้น 3 นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นถึงชั้น 3 เนี่ย แต่ตามให้จบคลิปนะครับ ขอบคุณครับผม ขึ้นชั้น 3 แล้วของวัดบางปงในขณะนี้ จะไปขอพรที่ประดิษฐานของ มาขอพรท้าวเวสสุวรรณโณ ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาแล้วเท ขอบคุณครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปขอพร ที่ขายวัตถุมงคลวัดบางปงในขณะนี้ ขอบคุณครับผม ขอพรหลวงพ่อพระขาว ให้ประสบลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทมา ขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรฤาษีให้ประสบลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาเท ขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพ่อชินราช ให้ประสบผลในโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมา ขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพร พระแก้วมรกตให้ประสบความสำเร็จ โชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมา ขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระสีวลี ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมา ขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรชีปะขาว ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมา ขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อหยก ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมา ขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรองค์หลวงพ่อชินราช ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมา ขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเจ้าตากสิน ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทมา ขอบคุณครับผม หยก ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่า ขอบคุณครับผม ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม ให้ไปขอพร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม วัดบางปรงแล้วนะครับ ในขณะนี้มาขอพรสารีริกธาตุให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม พร ตอนนี้ท่านชมให้จบคลิปนะครับ ในขณะนี้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม